บริการซื้อก่อนจ่ายทีหลังหรือว่า Buy now pay later ถือว่าเป็นการผ่อนชำระสินค้าโดยที่ไม่ต้องใช้บัตรเครดิตเลยค่ะ ตอนนี้นะคะกำลังได้รับความนิยมจากนักช็อปทั่วโลกเพิ่มขึ้นแบบอย่างรวดเร็ว แล้วก็มีแนวโน้มนะคะว่าจะกลายเป็นหนึ่งในตัวเลือกของการชำระค่าสินค้าหลักในช่วงเทศกาลช้อปปิ้งท้ายปีนี้อีกด้วยค่ะ สะท้อนจากข้อมูลของ Salesforce นะคะผู้ให้บริการโซลูชันซอฟต์แวร์การจัดการลูกค้าสัมพันธ์ ระบุค่ะว่าการใช้บริการซื้อก่อนจ่ายทีหลังช่วงเทศกาลช้อปปิ้ง Cyber Week ทั่วโลกเพิ่มขึ้นถึง 29% ค่ะ จากช่วงเดียวกันของปี 2563 โดยสำนักข่าว CNBC มีการรายงานถึงกระแสฮิตตัวนี้นะคะว่าได้มีการแทรกซึมเข้าไปในกลุ่มผู้บริโภคแล้วก็ร้านค้าหลากหลาย ไม่จำกัดเฉพาะวัยรุ่นเท่านั้นนะคะหรือว่าผู้มีรายได้น้อยจนไม่สามารถที่จะมีบัตรเครดิต หรือร้านค้าออนไลน์อย่างที่เคยเข้าใจกันอีกต่อไปแล้วค่ะคือเมื่อก่อนนะคะก็อาจจะฮิตในพวกกลุ่มของคนที่มีรายได้น้อยเท่านั้น แต่คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าตอนนี้เนี่ยได้ฮิตในวงการผู้ที่มีบัตรเครดิต หรือว่ามีรายได้สูง ช่วงสถานการณ์โควิด -19 ล็อกดาวน์แบบนี้นะคะ ก็ทำให้คนเนี่ยช้อปปิ้งออนไลน์กันมากขึ้นค่ะ นักช็อประดับกลางหรือว่าระดับบนที่มีรายได้ถึง 7.5 หมื่นดอลลาร์สหรัฐต่อปีเนี่ยก็หันมาใช้บริการนี้กันมากขึ้นด้วยนะคะ จนเชื่อว่าจะกลายเป็นหนึ่งตัวเลือกการชำระเงินหลักที่ร้านค้าทุกร้านเนี่ยจะต้องมีไว้รองรับลูกค้าในช่วงช้อปปิ้งท้ายปี 64 นี้อย่างแน่นอนค่ะ ส่วนสาเหตุความนิยมนี้นะคะ มาจากใจตั้งแต่มีการระบาดของโควิด -19 ผู้คนเนี่ยก็หันไปซื้อสินค้าผ่านทางออนไลน์มากขึ้นนั่นเองค่ะ ต้องบอกนะคะว่าสินค้าผ่านทางออนไลน์เนี่ยส่วนใหญ่เขาก็ไม่ได้รองรับการบริการผ่อนชำระผ่านทางบัตรเครดิตใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่ก็อาจจะมีการเป็นโอนแบบนี้นะคะทำให้ตัวนี้แหละค่ะบริการซื้อก่อนจ่ายทีหลังตัวนี้เนี่ยเป็นการผลักดันของบริษัทตัวกลางชำระเงินทั้งรายใหญ่ข้ามชาติอย่าง PayPal เป็นต้นค่ะ เช่นเดียวกันกับการผลักดันจากฝั่งผู้ค้าปลีกนะคะ อย่างเช่น Amazon นะคะที่เปิดให้ผ่อนรายเดือนได้ แม้ว่าจะมียอดซื้อเพียงแค่ 50 ดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นนะคะ หรือว่าประมาณ 1.6 พันบาทเท่านั้นค่ะ ขณะที่รายอื่นๆ อย่างเช่น Walmart หรือว่าแบรนด์เครื่องออกกำลังกาย Peloton แล้วก็อื่นๆ อีก 1,200 รายที่จะเปิดให้บริการผ่อนได้โดยไม่ใช้บัตรเครดิตเช่นกันค่ะ
แล้วบางแพลตฟอร์มที่ออกมานะน้องดาวเขาก็ไม่มีค่าธรรมเนียมด้วย มันยิ่งทำให้นักช็อปเนี่ยรู้สึกว่าน่าที่จะใช้บริการ แต่อย่าลืมนะครับที่จะต้องอ่าน conditions ก่อนเสมอ คือมันไม่มีfree lunch นะครับ คือไม่ได้มีอะไรที่ฟรีไปตลอด แปลว่าเขาก็จะมีเงื่อนไขเสมอ แปลว่าเราจริงๆแล้วเนี่ยเขาคงจะมีกำหนดแหละครับน้องดาวว่าแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยจะมีเงื่อนไขในการที่จะต้องชำระคืนให้กับแพลตฟอร์มภายในระยะเวลาเท่าไหร่ มันก็เหมือนกับว่าเราจ่ายไปเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยเราได้ของมาก่อน แต่บางแพลตฟอร์มจะบอกว่าอาจต้องจ่ายแค่ 10% 20% แล้วก็แบ่งจ่ายเป็นรายเดือน โดยที่ไม่มีค่าธรรมเนียม แต่ถ้าเกิดคุณจ่ายไม่ตรงก็อาจจะมีค่าธรรมเนียมเกิดขึ้น ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับแพลตฟอร์มนะครับ บางแพลตฟอร์มอาจจะบอกว่าค่าธรรมเนียมใดๆทั้งสิ้นเลย ในช่วงของ Black Friday ที่ผ่านมาก็เรียกว่ายอดขายก็ถล่มทลาย แล้วก็เป็นช่วงที่คนอยู่บ้าน e-commerce มากขึ้นเรื่อยๆ การเติบโตขึ้นของการใช้แพลตฟอร์มในการช้อปปิ้งนะครับ แล้วส่งของมาที่บ้านเนี่ยมันก็โตขึ้นทำให้ระบบเนี้ยเป็นที่ยอมรับกันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ฐานผู้ใช้บริการซื้อก่อนจ่ายทีหลังเนี่ยขยายตัวโดยนอกจากผู้ใช้กลุ่มเดิมมันได้เข้าไปเจาะกลุ่มวัยรุ่นและผู้มีรายได้ไม่ถึงเกณฑ์ เพราะว่าการสมัครบัตรเครดิตเนี่ยเขาก็จะมีช่วงอายุอยู่ใช่ไหมครับน้องดาว แล้วก็จะมีรายได้เป็นการที่ต้องยื่นเข้าไป
ค่ะ
บอกว่ามีรายได้เท่าไหร่ เราสามารถที่จะจ่ายได้ไหมถ้าเกิดใช้บัตรเครดิตไปแล้วทำให้มันจำกัดให้คนที่อาจจะยังไม่มีฐานเงินเดือนนะครับหรือคนที่ไม่สามารถที่จะแสดงผลเงินเดือนได้ให้กับทางแบงก์เนี่ยให้ความน่าเชื่อถือบริษัทบัตรเครดิตต่างๆให้ความเชื่อถือเนี่ย credit scorecard นะครับในภาษาที่เขาเรียกกันเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าไม่มีหลักฐานแสดงไปเนี่ยเขาก็ไม่ออกบัตรเครดิตให้ทำให้วิธีการซื้อก่อนจ่ายทีหลัง Afterpay หรือว่าแพลตฟอร์มต่างๆที่เอาไปใช้เนี่ยได้รับความสนใจกับกลุ่มที่มีรายได้น้อยกับวัยรุ่นนะครับสอดคล้องกับผลสำรวจของ Salesforce ที่ระบุว่า Salesforce นี่เป็นแพลตฟอร์มของการขายแล้วก็เป็นซอฟต์แวร์ที่ใช้โด่งดังไปทั่วโลกนะครับเขาระบุว่า 4% ของการใช้จ่ายช่วง Black Friday ในสหรัฐอเมริกาเป็นการใช้บริการซื้อก่อนจ่ายทีหลัง โดยที่ทาง Ted Rossman นักวิเคราะห์อาวุโสจาก creditcard.com กล่าวว่าบริการนี้ได้รับความนิยมจากนักช็อประดับบนที่มีรายได้สูงด้วย แต่ว่านักช็อประดับบนที่มีรายได้สูงก็เลือกที่จะใช้ เนื่องจากจุดเด่นที่ไม่มีวงเงินจำกัดทำให้สามารถใช้ได้แน่นอน แตกต่างจากบัตรเครดิตที่อาจจะวงเงินเต็มจนใช้ไม่ได้ มีเรื่องของวงเงินด้วยนะครับที่แต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยก็จะมีวงเงินที่แตกต่างกัน ต้องบอกว่าแอปพลิเคชันที่เป็น mobile banking ของประเทศไทยของเราเนี่ยก็มีแล้วนะครับน้องดาวถ้าใครใช้ mobile banking แอปต่างๆ เวลาเข้าไปเนี่ยล่าสุดที่เข้าไปโอนเงินนะครับก็มีการถามขึ้นมาเลยว่าคุณจะเลือกใช้บริการซื้อก่อนจ่ายทีหลังหรือเปล่านะครับ
อืม
ทีนี้อันนี้เป็นหนึ่งในตัวอย่างที่เราต้องกลับไปดูเงื่อนไขดีๆนะครับเพราะว่าบางแบงก์เนี่ยเขามีเงื่อนไขอยู่ครับว่าก็มีเรื่องของค่าธรรมเนียมด้วย แต่ว่าอาจจะ max cap ไว้ว่าอาจจะมีค่าธรรมเนียมสูงสุดไม่เกิน 25% นะครับเป็นตัวอย่าง หรือว่าผู้สมัครการใช้งานได้จะต้องมีอายุ 20 ปีขึ้นไปเป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ศึกษาข้อมูลดีๆก่อนการสมัคร แล้วก็ถ้าเกิดเราใช้ไปแล้ว จริงๆแล้วยังไงเราก็ต้องคืนเขาถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง
ใช่
วางแผนทางการเงินดีๆนะครับพอช้อปปิ้งไปแล้วโดยเฉพาะช่วงเทศกาลเนี่ยใครๆก็อยากจะออกไปจับจ่ายซื้อของ แล้วก็มีการลดราคาสินค้ามากมายที่เกิดขึ้นในโลกออนไลน์ เพราะฉะนั้นก็ดูดีๆนะครับว่าเราสามารถที่จะจ่ายคืนเขาได้หรือเปล่าตรงเวลาหรือเปล่า แล้วก็มีค่าธรรมเนียมหรือเปล่า